วิธีการปอกจำปาดะแบบนี้ จากลูกที่เปลือกเต็มๆ เขาทำอย่างไรไปดูกัน What is it? นี่คือจำปาดะ <laughs> ลาว ทีนี้ปอกอย่างไรล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เอาจริงๆก็ไม่ได้เก่งเรื่องของการปอก แต่ว่าก็อยากลอง อยากลอง มาลองไปด้วยกันลาว <laughs> เฮ้ย จำปาดะเนี่ยนะ จะเป็นพืชเดียวกับที่เป็นขนุนนะคะ แล้วก็อร่อยมาก หอมมาก สมัยก่อนไปทำงานที่ภูเก็ต เราก็ไปได้ทานที่นั่นครั้งแรก แล้วก็มีความรู้สึกว่าประทับใจ อร่อย แล้วก็ชอบ แต่ว่าก็ปอกไม่เป็นหรอก มีแต่เขาให้ปอก ลูกนี้ก็เมื่อวานนั้นที่ไปทานข้าวแกงร้านใต้ แล้วก็เห็นเขาเอามาขาย แล้วก็เลยลองสิ เผื่อจะได้อร่อย เพราะว่าเขาหอมอะค่ะทุกคนค่ะ มันไม่เหมือนขนุนนะคะ จำปาดะเนี่ย มันจะอร่อย แล้วก็หอม แล้วก็ที่สำคัญเขาเอาไปทอดค่ะ เหมือนทุเรียนไหม <laughs> อุ้ย ได้กินอันหนึ่ง เนี่ย หอมๆอะ อร่อย อ่ะ ทำไมซังมันออกมาด้วยอ่ะ ดูนะคะ นี่
มันเหมือนขนุนอะ
นี่เหมือนไหม แล้วเดี๋ยวเราก็เอาด้านนี้ออก ใกล้แล้ว ใกล้เป็นจริง แต่อร่อยจริงๆค่ะทุกคน ขนุนก็น่าจะทำแบบวิธีนี้ได้นะคะทุกคน <laughs> แบบเราก็อยากลองอะไรให้มันเล่นๆน่ะเนาะ แล้วมันก็ ว้าว ทุกคนคะ อ้าย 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 นี่ ว้าว
โอ้โห
เห็นไหมคะ ง่ายไหม จำปาดะ ใช้เวลา 3 นาที หอมมากทุกคน ใครเคยทานบ้าง ใครเคยทานใส่ไว้ในปักคอมเมนต์นี้นะคะ ใครไม่เคยทานบอกเลยว่าต้องไปซื้อมารับประทาน ขอกินลูกนะ อ๋อ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า วิธีการปอกจำปาดะนะคะ ง่ายๆเลย อร่อยมาก ขอบคุณนะคะ